And contribution to enhancing trust, dialogue, and cooperation in the region.
Excellencies, ladies and gentlemen, welcome to the day. Now, may I kindly invite Excellency, gentlemen of the conference will begin shortly. Please double-check your connection status.
Raise capacity in fighting the disease and maintain a
And let me start by conveying his personal greetings, and he regrets very much that he's unable to be with you tonight. This is my second ASEAN U S to include providing American-made ventilators and P P E to our ASEAN partners. Together, we have fought to save countless American and ASEAN lives. Through the U S Indo-Pacific Transparency Initiative, we have invested more than nine hundred and good governance across the region. We've also worked to develop the talents of the next generation.
Proceedings which have been circulated to you all in advance. Should there be no further comment,
ท่านประธาน ท่านโรเบิร์ต ซี โอไบรอัน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและพนักท่านทั้งหลาย สวัสดีครับ ก่อนอื่นผมขอต้อนรับท่านโรเบิร์ต ซี โอไบรอัน ผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีสหรัฐเข้าสู่การประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐครับ สหรัฐเป็นมหามิตรและหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่รอบด้านของอาเซียน เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดยาวนานมากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ปีของไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสหรัฐได้มีบทบาทในการสร้างสันติภาพ ความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาแห่งความท้าทายในหลากหลายรูปแบบรวมถึงโควิด สิบเก้า อาเซียนจึงต้องการบทบาทที่สร้างสรรค์ของสหรัฐในภูมิภาค ในการที่จะเสริมสร้างความเป็นแกนกลาง และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของอาเซียน รวมถึงสร้างดุลยภาพใหม่ทางยุทธศาสตร์ในอินโดแปซิฟิกในภาพรวม ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นั้นจะทำให้เกิดบรรยากาศของความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันของประเทศต่างๆ เพื่อนำไปสู่การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ และสร้างความเข้มแข็งของภูมิภาคในระยะยาว โอกาสนี้ผมขอเสนอให้อาเซียนและสหรัฐได้กระชับความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม ภายใต้หลักการมุมมองของอาเซียน ต่ออินโดแปซิฟิก และยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกที่เสรีและเปิดกว้างของสหรัฐในสามประเด็นดังนี้ ประการแรกการส่งเสริมความมั่นคงด้านสาธารณสุข ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนกว่า หนึ่งพัน ล้านคนของเรา ทั้งนี้ประเด็นเร่งด่วนเฉพาะหน้าก็คือการวิจัยและการผลิตตลอดจนเข้าถึงยาและวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า และการสนับสนุนการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และการเดินทางเพื่อธุรกิจระหว่างประเทศได้อย่างปลอดภัย ในการนี้ผมจึงขอเสนอให้บริษัทวิจัยและพัฒนายาของทั้งสองฝ่าย ได้ผลักดันความร่วมมือเพื่อจะคิดค้นและผลิตยาและวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ประสบความสำเร็จโดยเร็ว โดยไทยนั้นพร้อมจะเป็นฐานในการผลิตยาและวัคซีนดังกล่าว เพื่อให้เป็นสินค้าสาธารณะของโลกที่เข้าถึงได้ นอกจากนี้การสร้างเสริมศักยภาพด้านการแพทย์และสาธารณสุข ในอาเซียน ยังคงมีความสำคัญต่อการรับมือกับโควิด สิบเก้า และโรคระบาดอื่นๆในอนาคต ผมจึงสนับสนุนโครงการความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม ภายใต้ข้อริเริ่มอาเซียนสหรัฐ ด้านสาธารณสุขเพื่ออนาคต ซึ่งรวมถึงความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลและสถาบันการแพทย์ทั้งสองฝ่าย โดยใช้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐที่มีอยู่ในภูมิภาค ประการที่สอง การส่งเสริมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยสหรัฐ ในฐานะประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลก และอาเซียนที่มีขนาดเศรษฐกิจเป็นอันดับห้าของโลก จะต้องร่วมมือการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สร้างความเข้มแข็งและความยั่งยืนของห่วงโซ่อุปทานสินค้าระหว่างสองฝ่าย สอง เพิ่มการเข้าถึงเทคโนโลยี ในอาเซียน และ สาม พัฒนาเมืองอัจฉริยะเพื่อยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน นอกจากนี้อาเซียนและสหรัฐจะต้องร่วมกันสร้างแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจใหม่ๆ โดยเฉพาะในการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล การใช้ประโยชน์จาก Big Data และเทคโนโลยีคลาวด์ในอุตสาหกรรมการผลิต ในการนี้ผมจึงขอเชิญชวนภาคเอกชนของสหรัฐ มาร่วมกันพัฒนาขีดความสามารถด้านดิจิทัลของผู้ประกอบการในอาเซียน โดยเฉพาะกลุ่ม ไมโคร เอส เอ็ม อี โดยการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลผ่านกลไกของ ยู เอส ดี เอฟ ซี ทั้งนี้ ไทยมีโครงการรองรับการเติบโตด้านดิจิทัลในภูมิภาคที่พร้อมจะร่วมมือกับสหรัฐ อาทิโครงการอาเซียนดิจิทัลฮับ ซึ่งจะช่วยยกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลในอาเซียน และโครงการ Digital Park Thailand ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ อี อี ซี นอกจากนี้ผมเชื่อว่าการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่หลังโควิด สิบเก้า จำเป็นต้องเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เข้มแข็ง เพื่อการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจของอาเซียนกับโลก ในเรื่องนี้ประเทศไทยให้ความสนใจยิ่ง กับการเชื่อมโยงการคมนาคมพื้นฐานตามแนวคิด Blue Dot Network ซึ่งสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นได้บรรลุนามความตกลงร่วมมือกันระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประการที่สามคือการพัฒนาทุนมนุษย์ โดยอาเซียนและสหรัฐ จะต้องร่วมกันพัฒนาทักษะแรงงานเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต ที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามวิถีปกติใหม่ในยุค โฟร์ ไอ อาร์ ในการนี้ผมเห็นว่าอาเซียนและสหรัฐควรมุ่งเน้นความร่วมมือด้านฝึกอบรมทางเทคนิค และการอาชีวศึกษาในสาขาอาชีพใหม่ๆ การพัฒนาทักษะภาษา และการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยสนับสนุนให้สถาบันการศึกษาในอาเซียน ได้ขยายความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา และภาคเอกชนในสหรัฐ เพื่อที่จะผลิตแรงงานที่ทันสมัย และมีความสามารถตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานโลก ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตทางเศรษฐกิจต่อไป ดังนั้นผมยินดีที่เราจะรับรองถ้อยแถลงร่วมว่าด้วยการพัฒนาทุนมนุษย์ในวันนี้ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าอาเซียนและสหรัฐจะร่วมกันพลิกวิกฤตในครั้งนี้ให้เป็นโอกาส เพื่อสร้างอนาคตที่มีเสถียรภาพและความยั่งยืนสำหรับประชาชนของเราต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ